ชมนะครับ ตามมาดู เลขหลักกิโลนะครับ เลขหลักกิโล ปู่เทพท่านเห็นเลขหลักกิโล ซึ่ง เลขตรงนะครับ งวดที่ผ่านมาเต็มๆนะครับ แล้วก็งวดนี้ก็ได้อีกเต็มๆเหมือนกันนะครับ มาตรงกับเลขอาจารย์เวียง อาจารย์เวียงก็มาดูด้วยนะครับเราไปดูเลขกันหลักกิโลครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ผม ช่องคุมทรัพย์พญานาคครับทิศพันธ์นะครับคุณผู้ชมนะครับ มาดูเลขโค้งหลักกิโล ซึ่งโค้งตัวนี้มี ผู้ เสียชีวิตบ่อยมากเลยนะครับ ปู่เทพท่านแนะนำมาว่าเลขงวดก่อนเนี่ยก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ ปูนะครับสัมผัสได้ว่าคนลุกนะครับ ตรงนี้มันก็มีเจ้าที่เจ้าทางอยู่นะครับอันนี้ก็อาจารย์เวียงก็ว่าตรงกับเลขอาจารย์ด้วยนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ อาจารย์เวียงก็มาด้วยอาจารย์เวียงสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาดูเลขหลักกิโลน้ำด้วยจ้า เครื่องดื่มด้วยจ้า เรามาไหว้กันนะครับ ไม่เอาเครื่องดื่มด้วยจ้ะแม่ นะ ก็คือเห็นบอกว่าเลข เป็นแบบนี้เองบอก
เต็มเลยครับ
เต็ม
เอา
เลย
อาจารย์
เหมือนเขาควายเลยเห็นไหม
เหมือนเขาควายบอก
เอาเนี่ยนี่ไงจุดหนึ่งนี่ไง
โอ้ มันเขาควายจริงด้วยมันเป็นได้ไงเนี่ย
สวย งวดก่อนไม่มีใครถูกต้องมีคนถูกแน่
แล้วมีคนถูกแน่ละเนาะ
แต่เขาเงียบเงียบใช่ไหมล่ะเขาเงียบแน่เพราะฉะนั้นปู่
เหมือนเขาควาย ไหนปูเดี๋ยวปูดูก่อนนะไหนตรงไหนที่ว่าออกเลขอาจารย์เวียงก็บอกว่าไม่มั่นใจ
50ออกไปแล้วเมื่อกี้
50ออกไปแล้วนะครับท่าน
ครับ
งวดนี้เสร็จแน่
ผู้ชม งวดนี้
เสร็จแน่
น่าจะมา
เสร็จแน่
น่าจะมาครับเนี่ย
ใครแค่
อาจารย์เวียงก็บอกว่าทำไมมันตรงกันแท้ว่างั้น
50ออกไปแล้วนะครับ งวดนี้ก็ดูนะครับท่านผู้ชม
ต้องไปตรงกันเนาะ
ติดตามนะครับ49นะครับท่านผู้ชม
49ครับตรงกับเลข 49
49
ตรงกันด้วยเห็นไหม
50ออกไปแล้ว สวัสดีครับคุณพี่ ขอโชคนำกันทุกบ่งวดที่ผ่านมา บ่เห็นบ่ บ่เลยติ
นี่คือไงจอมปลวกมันขึ้นได้ไง
เนี่ยจอมปลวก
มากเลยครับจอมปลวกขึ้นครับ
นี่ไงแต่มันออกแล้ว50ไงเนี่ย
ขึ้น2ก็น่าจะ
สองงวด
2งวด
น่าจะตัวนี้หรือเปล่าพี่น้องงวดต่อไป้นะ
โอ งวดต่อไปเนาะ
ครับ
เข้าล็อกอาจารย์เวียงแน่นอนเลย
ขึ้นกลางหลักกิโลเลยครับ ข้างบนหลักกิโลเลยนะครับ
50 49
มีเลขตัวไหนออกในจุ๊บปวกวะ
49
เบิ้งในเลขในจอมปลวกมีบ่
ก็มาซื้อใกล้ๆให้ FC ได้ดูด้วยเด้อ
เดี๋ยวให้ อาจารย์เวียงท่าน
เพ่งดู
เพ่งดูเดี๋ยวเขาให้ไหว้ก่อนเนาะ
ให้ไหว้บอกเจ้าที่ถ้าเปิดฝาด้วยนะ
ไหว้ปู่จ้ะ
อันนี้แล้วทานแล้วทานแล้ว อะไรอ่ะตามเรียน อาจารย์เรียน
นี่เอาตรงตรงนี้เนาะ
เห็นไหมชัดเจนเนาะ
ตกไม่ต้องเอาหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
นี่ไม่เป็นไรนี่
แสงจานเลย
อาจารย์ จนแล้วก็แล้วแต่
ปู
หันหน้าไปทางทิศตะวันออก
อุ้ยเหล็กหลักกิโลอีอย่างเนาะมาขึ้นเหมือนเขาแล้ว
ทางเลยเด้อเจ้าที่
แปลกมากเลย
เจ้าที่เจ้าทางเด้ออาจารย์เด้อจ้า
ออกแล้วนะงวดเมื่อกี้
ยายเออเนี่ย
คนมันลอยถูกอยู่นะ
คนร้อยถูกแน่นอนนะเนี่ย
ก็มีน้ำแดงอยู่3 ขวดไง แม่ผมขับรถมาบังเอิญซุ่มนี่มันลอยถึกเลยผมบอกงั้นเว้ยว่า มันออกตัวนี้จริงๆคราวนี้มันออก50แล้วใช่ไหมต่อไปมันก็ต้องออก
โอ้ นี่ครับ
อ่อนนอนเดีย
4994 แท้
คุณผู้ชมครับ
ละแล้วอ่อนนอน
อีหลี
อาจารย์เวียงท่านเห็นเลขหลักกิโลซึ่งตรงกันงวดก่อนออก50แล้วก็มางวดนี้49 94ตรงกับเลขแกเอก วันนี้ก็ท่านก็เลยมานะครับ
เจอเพราะมีคนถูกอยู่ไง ผมขับรถผ่าน อย่าพวกนี้ลอย
ขอให้เหม็นๆเด้อเนี่ยจะได้มาถวายอีกคราวหน้าเนาะ
ใช่ไหมล่ะเหมือนตรงกันเลยต่อไปหลักกิโลนี้จะดังแล้วเนี่ย
อัปเปอร์
มันแปลกนะจมปลวกมันขึ้นได้ไง
ท่านก็เลยมาดูว่า
เป็น50เลย แต่เราก็เงียบไงเราไม่คิดว่ามันจะออกงวดนี้ ได้มันออกซะก่อนถ้าออกงวดพรุ่งนี้มันเดือนนี้โดนเลยอ่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมเห็นเลขไหมครับคุณผู้ชมครับ
50ไปแล้วก็
50กับ 49
49นะ
เหลือ49เหลือ49
49 59เนี่ย
มันตรงกับเลขอาจารย์เวียงเลยเนี่ยอาจารย์เวียงมาเองสายตรงเลย
ถ้าจะเอาสามตัวก็ 049นะครับ
แล้ว 04เนี่ยมาได้เหมือนกันเนาะ
04ก็มาได้
โอ
ได้เปิดยู
04 ก็มาได้้
ทูบคุณทรัพย์พญานาคเนี่ยเปิดดูเลยอาจารย์เวียง
04 มาได้
คุมทรัพย์พญานาค
อยู่ช่องนะ ค่ะคุณทรัพย์พญานาค
04ก็มาได้โอ้ตัวเลขก็ไม่เยอะมีแค่4ตัวเอง
ว่า 549ก็สวย
ครับ
049ก็สวย ใช่ไหมล่ะ
สวยเลยปู ตรงกับเลขปูด้วย <laughs> ทะเบียนรถปูก็ใช่แล้วเมื่อกี้นี่
เลขปูใช่เลย
สวย
ถูกหมดเลย
ค่ะตรงหมดเลย
ยังไงก็ขอไปเข้าฝันอาจารย์เวียงก็แล้วกัน
ขอให้เข้าจริง
เข้าฝันอาจารย์เวียงเนาะ
กับยาสมบูรณ์
ค่ะ
เวียงสมบูรณ์เนาะ
อาจารย์ เวียงสมบูรณ์ โอ้
สาธุก็เลย
ตรงนี้เห็นว่าเป็นโค้งร้อย
ร้อยศพ
ศพเลยบ่
ร้อยศพครับตรงนี้ร้อยศพครับ
ร้อยศพเลยบ่โอ
ครับตายไป้แล้วหน้าทั้งสองฝั่งเนาะ ตายเยอะ
ตายเยอะบ่ครับ
ตายเยอะ
โอ้
4 แท่ง3 แท่ง
ไม่เคยเห็นเลยบ่
แสดงว่าเขาไม่โชคแล้วนะเขาจริงๆเลย
ปู อาจารย์เวียงชอบตัวไหนเนี่ยที่เห็นเนี่ยไปตรงกับเลขอาจารย์เนี่ย
ชอบตัวนี้ครับ
สัมภาษณ์ดู
อาจารย์ชอบตัวไหนลองไปชี้ให้ดูหน่อยฮะ
ชอบ49ครับ
49เนี่ย
9
เออ
ชอบ 49ถ้าสามตัวก็954
ชอบ
9
5 5 5 9 4พูดให้ถูก
5 594
ถ้า04เป็นล่างล่ะ
549
549
ค่ะ
ครับ
ถ้า 04เป็นล่างล่ะอาจารย์เวียง
เนอะ ครับ ครับ
ครับ 0440 นะครับเนาะ
เอา 04 ครับ
0440ได้ไหมเนี่ย
ครับได้ครับแล้วแต่ผมจะชอบไหม
ครับ
ครับ
ปูจะชอบอะไรนะ
ผมชอบตัวนี้เลยครับ
ครับ
ครับ49
49
ครับ
49
ครับ49ครับ
4
549 594
5 4 594
ครับ
อยู่ในเลขสูตรของอาจารย์เลย
ครับ
อยู่ของชุดอาจารย์เวียงเลย
อาจารย์เคยเห็นไหมที่นี่คือไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยค่ะไม่เคย
ผมไม่เคยเห็นครับ
ครั้งแรก
มาค่ะครั้งแรกค่ะ
ครับครั้งแรกเลย
เห็นแล้วขนลุกเลยวันนี้
อ่า
โอ้โห ทำไมมันตรงเป๊ะเลย
ครับตรงเป๊ะเลย
จงเข้าประเด็นเป๊ะเลยเนาะ
ตรงประเด็นสามตัวเลย
แล้ว
ค่ะ
50ก็ออกไปแล้วก็ตรงเป๊ะเลย
ครับ
ค่ะตรงเป๊ะเลย
เสียดายนะน่าจะมี150 จะได้ตรงกับเลขอาจารย์เลย
ถ้ามี150เข้าประเด็นเป๊ะ
ครับ
โอ้โห
เลยของอาจารย์เวียงโอ้โห งวดนี้ถ้าออก594ของอาจารย์เวียงอาจารย์เวียง
มัน
เออ
พูดไม่ออกเลยละทีเนี้ย
อาจารย์เวียง วันนี้ก็คือมาไหว้เพื่อเลขมันตรงกันเนาะ
ครับเลขมันตรงกันไง
ค่ะ
อ๋อ
เลขมันตรงกันของอาจารย์เวียง
ครับ
เลขตรงกันแล้วอยากจะดูอะไร
คุณน้าถ้าเปิด YouTube เป็นดูใน YouTube ก็ได้แล้วคุณทรัพย์พญานาค
ครับ
จากเลขเด็ด
ค่ะอาจารย์เวียงหวยดังอยู่ช่องนี้ค่ะ
มีใครเคยถูกไหมครับเนี่ย
เคยถูกไหม
เพิ่งเห็น
อ๋อ
ไม่
แต่มันก็ออกแล้วครับ
อ๋อ โอ้โห
ออกแล้วเนี่ยพี่มาดูเนี่ยไงดูจอมปลวก
ว่าตั้ง 50 มันออกเลยนะ
จานเวียงดูจอมปลวกหมายความว่าไงเด้อ
ทำไมมันต้องออกรู้ไหมเพราะว่ามันมีจุ่มปลวกขึ้น
เออ
นั่นเห็นจอมปลวกขึ้นเห็นบ่
ไง เนี่ยครับทั้งสองข้างมัน
เออเออ
สองข้าง
ขึ้นได้ยังไง
เนี่ย
มันเหมือนกับบ้านหนองหินเลยอ่ะ
เออ
แต่บ้านหนองหินคนขโมยไปแล้วเนี่ย
เออก็ขโมยไป
เป็นเขานะ
นะ
คนขโมยไปแล้ว
คุณนะเปิดดูเด้อติดตาม
แต่ตอนนี้
อาจารย์เวียงหวยดัง
ยังเหลือ
ช่อง
รับรองคงไม่มีใครกล้าละมั้งตรงนี้มันอาถรรพ์นะ
โอ้ หลายศพเนาะ
ตรงนี้หลายโศกครับ
บ่เห็นเอามาจากไหนเนาะ
นะ
เนี่ย
โอ้
จอมปลวกเอามาจากไหนเนาะดิ้นน่ะเห็น
นี่มันตรงกันกับ
ไม่เห็นมีรอยเนาะ
ของอาจารย์เวียง
เออไม่เห็นมีรอยนะ
เนาะ
ฝนตกใส่สงสัยฝนตกใส่
โอ้ต้นตกใจเนาะ
เออเออตกเลยก่อน
เบิ่งเลขจังหน่อยเดี๋ยวบ่มีบ่ของบนนี่
เอาแป้งมาห้อยดี
แล้วแต่อาจารย์เวียงเลยมาดูอีกนะเพราะว่าเข้าประเด็นเป๊ะเลย
ถ้าใครอยากจะมาไหว้ขอโชคก็มาเองก็แล้วกัน
มาได้เนาะ
เองเลย
มาเองถนนสายอะไรบอกเขาด้วยดิ
ถนนอะไรเนาะนี่เดี๋ยว
ไอ้นี่เขาเรียกยังไงห้วยตะพัน
โอ้โหท่านน้องฮะ
ห้วยประธานปราสาทเนาะ
เข้า
ห้วยประธานปราสาท
บ้านน้องฮะ
ห้วยตะพันเข้าเส้นประสาท
นี่ครับท่านผู้ชมถ้าจะตีเป็นก็สกก็49เหมือนกันนะครับ
ห้วยทับทันประสาท โอ้สกก็49
โอ้โหก็สี่เก้า
โอ้สกก็49กัน
ถ้าคือเขาจะมากันเนาะให้เขามาห้วยตะพันปราสาท
อ่า
มาห้วยตะพันปราสาทหรือว่าจะนี่มันทะลุปราสาท
เนาะ สุประสาท
ค่ะ
บางทีเจ้าที่เจ้าทางเขาก็เขาโชว์บางทีเขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ
ค่ะ
เบิ่งหลัก
เขาก็เลยมาขึ้นในจอมปลวกให้เราเห็น
ใช่เนาะ ให้เราเห็น
เจ้าที่เจ้าทางนะครับก็ให้ออกเด้อ
ว่าเราอดข้าวอดปลาน่ะเนาะ
แต่ว่าหลักกิโลนั่นเขาหลักไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้มา
เหลือแต่หลักกิโลบานเขาก็พา
คนลุกเลยแม่ลองดูสิ
ไหว้มา
หลักกิโลดูสิมีตัวเลขไหมมันแปลกมากเลยเนาะ
ไม่ออกนะครับผม
อืม
ออกมาเต็มๆเลยเหรอ
จ้าเลยนะ
อืม
เดี๋ยวให้ออกงวดนี้เดี๋ยวจะเอาหมอท่ามาลงอีก
โอ้โหสาธุสาธุ
เพราะว่ามันวิเศษก็คือนี่แหละออกสองข้างเลยอ่ะ
ปู่ ออกสองข้างปู่
ครับ
อืม
ทางนี้ทางทิศใต้ทางนี้ทางทิศเหนือ
ของปูเพิ่นก็ 49คือกันกับ94
ดูสวยมากนะ
ปู่เหมือนอะไรครับปู่นี่มันพญานาคไหมปู่
มันเข้ากันกับเลขอาจารย์เวียงเข้า
เหมือนเลย
เหมือนไหม
ประเด็นกันเป๊ะเลย
เหมือนเลยแหละ
เดี๋ยวผมส่องไกลๆหน่อยเหมือนมากเลยแล้ว
อ้าวส่องไปใกล้ๆนะครับ
ส่องผมมีตัวเลขอ่ะ
ท่านไหนเห็นตัวไหนก็แคปไปนะครับท่านผู้ชม
ลุงชื่อลุง ลุงก็จะใส่
โอ้สวยมากเลยปู่
ถ่ายให้พี่น้องดูว่า งวดนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะ
โอ้ย หัวหน้าเสือเลย
แปลไหมก็มันออกไปแล้วตา50 งวด
ครับคุณผู้ชมเลยนะครับนะหลักกิโลที่
ออกเลยอ่ะ คำมาตั้งได้ยังไม่ถึง2 เดือนแล้วมั้งเนี่ยหรือ3 เดือนเนี่ย
โอ้เพิ่งมาตั้งมาเนี่ย
ครับ เขาเพิ่งมาตั้งนะ
หลักกิโลนี่นะ
ใช่
แล้ว
หลังจากนี้เพิ่งมาตั้ง
มาตั้งแล้วก็เลขออกเลย
เลขออกแล้ว
เลขออกแล้วโอ้อีกอย่างหนึ่งก็จอมปลวกขึ้นด้วย
ครับ
จ้า
แปลกแปลกจอมปลวกขึ้นนี่เลย
เนาะ
แปลก
ขึ้นเป็นสองเขาเลย
เป็นเขาควายเลย
เป็นเขาควายเลยเนาะอ๋อ
ผมเคยสังเกตนะขี่รถผ่านทุกวันแต่ไม่เคยสังเกตนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งสองข้างเลย
เนี่ย
จ้าที่เขาได้มานี่มันตรงเข้าประเด็นกับอาจารย์เวียงเลยอาจารย์เลยมา
ตัวนี้เป็นหัว ตัวนี้เป็นนมเป็นแขนตัวนี้เป็นขาใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวขอดูกัน
ก็เพราะว่า
เห็นไหมล่ะ
เลขอาจารย์เวียง
นี่เป็น
โอ้
ใช่เลยครับ
จมูกใช่ไหมล่ะนี่เป็นตัวคนเลยนะเนี่ย
5
ใช่เลยครับ
ตัวคนเลยตัวนี้
ตัวคนเลยถ้าดูชัดๆนะเนี่ยแขนเนี่ยขาเห็นไหมเหมือนไหมคนก็ดูสิ
เหมือนเลยครับ
เหมือน
เหมือนคนอุ้มท้องนะเนี่ยท้องโต
มีเคย
แล้วถ้า
โอ้
มีโอ้ใช่จ้ะ
ดูไป ดูในกล้องดูไกลๆเหมือนปากครับตรงนี้นี่
กับพญานาค
เหมือนปากเหมือนจมูก
เหรอ
มันจะเห็นเลข
เหมือนตาครับ
เราของ
อ๋อใช่ใช่เออ
นี่ตานี่ตา
อืม
นี่
จมูกนี่ปากครับนี่
จมูกนี่ปากเออใช่เหมือนหน้าเสือเหมือนหน้าคนนะครับ
โอ้ครับ
ถูกเยอะไหม
โอ้ดูในกล้องนี่
อืม
เหมื
ไม่
อนมากเลย
คือหัวคนเลยครับพี่น้องนี่ตานี่ตา
แม่นครับ คือหัวคนเลยครับ
อืม
นี่จมูกนี่ปาก
ครับ
โอ
เหมือน้มากเลย
เหมือน
50 อาจารย์เขา
เหมือนไหม
วงกลมให้เลย
ให้พี่น้องได้
นี่เที่ยวนี้อาจารย์เขายกให้ตัวนี้เลยแหละ
ครับนี่ครับ
ดูครับพี่น้องเด้อ
เขาจะสร้าง
คือหัว
ตัวเลข
ทางเข้าวัด
กะโหลกเนาะ
ครับคือหัวกะโหลกเลยครับ
ค่ะเที่ยวนี้
หรือว่าเขาอยากได้ส่วนบุญถ้าออก49ก็มาร่วมทำบุญใหญ่กับเราที่นี่ก็แล้วกัน
นี่ครับ นี่ อันนี้ปากนี่ครับนี่ตานะครับนี่จมูกนะครับเป็นหัวนะครับ
6 4 9เดี๋ยวมาเส้นไหว้โบก
ร่วม เช่นไว้ให้วิญญาณไปสู่สุคติ
เนาะ
ใช่
ตรงนี้หลายร้อยศพครับ
อาจารย์ หลายร้อยศพบอกอ๋อ
ใช่ใช่ปู่ใช่เดี๋ยวถ้าออกจริงๆอาจารย์เวียงจะพามาเซ็นไหว้จุดนี้เลย
จุดนี้ด้วยเนาะอาจารย์เวียงเนาะ
ครับโอเค
คันโอก็อยู่ๆก็อาจารย์เวียงได้มาด้วยเนาะไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ค่ะ จ้าไม่ใช่ธรรมดาเลย
<laughs> สัมผัสได้
ตัวนี้ใกล้ๆคือหัวกะโหลกที่ตะวันเลย
ไม่ใช่ธรรมดาเลยอาจารย์เวียงได้มาร่วม
มันตัวโกรกนะ
เนาะ
เห็นด้วยกันเนาะ
มีปากมีปากมี
โอ
กับตาตัว้เองเลย
ตาเนาะ
อันนี้คือจมูกครับ
นะครับก็ เขาอาจจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดเนาะก็ยังอยู่
มหัศจรรย์มากเลย อาจจะยังไม่ไปผุดไปเกิดใช่ใช่เนาะคิดถึงคนลุกเลยปู่
วิญญาณอยากเกิดแล้วมั้งอยากอยู่ท้อง
ยังไงก็นี่แหละครับสี่ตัวนี่แหละครับ 50ออกไปแล้ว
ขอให้ออกจริงๆเนาะ
ครับ
49นะครับก็อาจารย์นั้นบอกว่า549นะครับนะ
ระวังรถด้วยเด้อ
ตรงนี้อันตราย ขอให้ออกจริงๆเนาะจะได้
คงอันตรายมากเลย
มาอันนั้นให้จริงอันนั้นจริงๆเลยนะปู่เนาะ
ครับอ๋อโอเคครับเห็นแล้วนะครับตอนนี้ก็คุณผู้ชมนะครับ
ใครอยากจะมาขอหวยเพิ่มก็มา
มาได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ต้องมาเลขแค่4ตัวเอง
ครับส่องเอาหาเอาขึ้นตรงไหนผมว่าออกแน่นอน
แน่นอนนะปูไม่ต้องหาเราจะเห็น
ปูสัมผัสได้ไหมครับแบบนี้แบบว่าเป็น
ได้
ว่ายังไง
คิดว่าเขาน่าจะอยากไปเกิดอะไรประมาณนั้นแหละ
ครับ
ก็เลย มาอยู่ใน
สิ่งสกิดบันดาลให้เห็นเนาะ
สิงสถิตนี่แหละเพราะว่าศาลก็พังหมดแล้วไง
แต่ก็มีศาลด้วยบ่
มีอยู่ตรงนั้น
โอ้แต่ศาล
ก็มันหลายศพไง
โอ้ศาลก็พังหมดแล้ว
โซนตาย้
โอ แสดงว่าก็ยังมีศาลใหม่เพิ่ม
ครับอาจอยากสิได้ไปเกิดก็ได้ถ้าแม่นออก49หา4หรือ40หรือ50อีกก็ได้
ครับ
ก็แล้วแต่บางเทื่อมันจะออก04บนหรือ4เก่าล่างแม่นบ่ล่ะ
ครับหรืออาจสิออกจังสี่ก็ได้นะครับเนาะ
เออใช่
ครับ
ก็แล้วแต่049ยังไงก็แล้วแต่
อืม
เป็นความเชื่อนะพี่น้อง
049 ก็งามเนาะ
ครับ
เป็นความเชื่อ
อ๋อก็
ถ้าแม่นออกจริงก็มาร่วมบุญ
ครับผม
ค่ะ
กับหลักกิโลได้
หลักกิโลได้
ตรงกับเลขอาจารย์เวียง
ครับ
อาจารย์เวียงอยู่ไม่ได้เลยต้องมาดูจริงหรือเปล่า
เวียงสมบูรณ์อยู่ไม่ได้
เวียงสมบูรณ์
ครับ
อาจารย์บอกว่าทำไมเลขตรงจริงบ่เนี่ย
ชี้ปั๊บ
อาจารย์เลยมาดูเองเลยเนาะ
ชี้ปั๊บอู้อาจารย์คนลุกเลย
เลขชัดเลยไม่ใช่เลขอันนี้เลยเห็นตัวเลขเบลอเลยเนาะ
ใช่ แล้วมาตรง50ที่ออกด้วยงวดที่ผ่านมา
ตรง ก่อน50ตรงเป๊ะเลย
ไม่รู้ว่าใครแอบถูกก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ใช่
แอบถูก
เขาก็ถูกกันแล้วแหละเนาะ
ไม่รู้ว่าใครแอบถูกหรือว่าเขาจะดักเราอีกหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ใช่ปู
แต่ตอนนี้รู้ทั้งประเทศแล้วเนี่ย
ครับรู้ต่างประเทศครับ
ครับ ตอนนี้รู้ทั้งประเทศแล้วครับเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องแอบแล้วครับแอบซื้อเลยครับเนี่ย
ปูบางทีเขา ขอเขาฝันเห็นงวดนี้เขามาดูเขาเลยไหว้ก่อนก็ไม่รู้หรอกเนาะ
อื ม
ปู่ว่าไหม
เพราะหวยถูกมีน้ำแดงตั้งเลยไงผมแอบดูแล้ว
ครับ
อ๋อ
แอบดู
ผมขับรถผ่านใช่
แสดงว่างวดก่อนเขาได้เนาะ
เนี่ยเขาคงจะได้อีกงวดต่อไป
อ๋อ
ค่ะใช่ใช่เพราะมันตรงเข้าประเด็นไปขออาจารย์เวียงเลย
นะครับ ครับ
ตรงอาจารย์เวียงเลย
ถ้าหวยไม่อั้นนะบาท 30ก็เอาแต่ก็อย่าลืมอุดหนุนรัฐบาลด้วย
ใช่ เอา
ครับ
จ้าก็ซื้อรัฐบาล
ไม่ใช่หมดเลยบอก94นี่ยังเหลือวะนี่นะ
จะเหลือหมดแล้วแหละ
ลอตเตอรี่
โอเคยังไงก็ลา FC
ครับผมขอบคุณ
กราบลาพี่น้อง
ครับลาพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณปู่มากเลยเด้อครับลาก็แยกย้ายกันเนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้าขอสมความ
แยกย้ายกัน
สาธุสาธุได้
ปรารถนาทุกคนเนาะสาธุสาธุสาธุ
มาไหว้แล้วก็กราบสาธุสาธุ
เดี๋ยววันหน้าค่อยมาไล่สู่กันใหม่
จ้าสาธุปู่
ครับโอ้
ทักทายปู่วันนี้เป็นบุญวาสนาได้พบปู่
เดี๋ยว ครับ งวดหน้าจะถ้ามันออก49หรือ04ยังไงงวดหน้าก็จะมีครูบาอาจารย์มาลงหวยตรงนี้ให้พี่น้องนี่ดูทั่วประเทศเลย
โอ้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวปู่เทพจัดการให้ก็แล้วกัน
ครับผมสาธุสาธุด้วยนะครับ
บางทีจะมีศาลไว้ตรงนี้ด้วยเผื่อจะได้
สวยๆ
ครับศาลให้เขา
ตรงนี้เนี่ยเป็นศาลสวยๆทั้งหมดศาลสวยๆตรงนี้
ศาลเก่าพังหมด อ๋อสักที่หนึ่งให้เขาอยู่ปะ
ครับ สงสัยกรมทางหลวงจะไม่ว่าหรอกตรงนี้ให้ออกจากถนนนะ
ครับ นิดหน่อยเนาะปู่เนาะ
ใช่นิดหน่อยนิดหน่อย
ที่จริงก็แปลกมากเลยจอมปลวกขึ้นอย่างเงี้ยเนาะมันไม่ใช่ธรรมดา
ปูแปลกเนาะ
ทางครับท่านผู้ชม
แปลกจริงๆเลย
ทำไม่ได้ถึง2 เดือนเองเนาะ
ครับออกแล้ว
อ่ะ
แปลกมากๆเลยนะมันขึ้นสองข้างนะ
ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยมันจะขึ้นสวยมาก นะนี่ฝนตกหนักมันก็เลยชำระออกมา
ครับ
เดี๋ยวค่อยดูอีก 4-5 วันจะขึ้นสวยอีกไหม แต่ธรรมดาดูขอบมันเลยเนี่ย ใช่ไหม
ครับ
ขอบจุ่มปวงว่าใหญ่เล็กขนาดไหนเนี่ย
แต่ฝนตกชำระ
ฝนตกหนัก
ไม่น่าเชื่อเขาความพยายามเขาสูงมากเนี่ยเอาทำจนได้เนี่ย
ขึ้นมาได้จังได
เนาะ
เหมือนบ้านหนองหินเลย
ไม่ข้างล่างก็ไม่มีอะไรเนาะเขาก็ต้องพยายามมากเลยเนี่ย
อืม
ให้ได้พระมาห้อยได้ฝนตกมันก็เลย
อ่ะตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะ
อืม
เฮงๆรวยๆสี่ตัวนี้แหละ
เองนั่นแหละนั่นแหละ
เฮงๆรวยๆ
อาจารย์เวียงฟันธงมาแล้วนะครับเนี่ยครับฟันธงมาแล้วผมไม่ใช่ฟันธงสิ
อาจารย์เวียงตั้งธงเลยใช่ไหม
อาจารย์เวียงบอกแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
กาเยก็กลับแล้ว
กาย
อาจารย์กาเยกลับแล้วครับสาธุสาธุ เดี๋ยวไปดูอาจารย์นิดนึงว่าเลขก็ตรง
มันตรงกับ
ทะเบียนรถตรงเลย
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
รถกรุงเทพเลย
ปู ก็ใจมันดูไม่ได้เอา
เรามาดูทะเบียนรถปู
ว่า มันตรงกับทะเบียนรถปูอีก
แม่
<laughs> ปู่เทพนะครับ
โอเทพกาเย
ปูกาเยนะครับโอ้ยทะเบียนรถปู
สวยมาก
สวยนี่
594
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับทำไมแอดว่าจะต้องมาดูนี่ครับ594มันให้แค่ศูนย์ตัวเดียวเนาะปูเนาะ
ตรงเลยเนาะ แม่น
ถ้ามีศูนย์ก็ครบตามหลักกิโลเลยเดี๋ยวนี้ อาจารย์มาได้ขอใหม่เด้อนี่ทะเบียนเก่า
ครับ
4594นะครับท่าน
นี่94นะครับ94นะครับโอ้สาธุเฮง
ปูนะครับทะเบียน
ลา
เฮงปู
รถปูนะครับ
แล้วครับ
ครับสาธุสาธุครับ
โอ้ขอบคุณปู่เอ้ยขอให้สมความปรารถนาทุกคนเนาะเนาะ FC เนาะ
ลำลากันไปครับ จ้า จ้าสาธุสาธุครับ
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอีก5 วัน
อีก5 วัน
5 วัน
ครับขออย่ามียักษ์กินมีแต่เรากินยักษ์ โอเค
สาธุสาธุเดี๋ยว
ครับ เฮงๆเลย
อาจารย์ลาเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวจะ ครับลำลากันไปครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
สาธุสาธุอ่ะ
ครับเฮงๆครับ
เฮงๆครับอ่ะ